สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อจากวันก่อนนะวันก่อนนี้เราก็ได้เพลหญ้านะเนาะได้เทวหญ้าถางหญ้า เอาหญ้าไปขว้างนะครับ วันนี้ก็ เตรียมบกดินนะครับบกดินตากดินไว้ เดี๋ยวหญ้าสองฟังนะครับ ฟังละประมาณ สี่ถึงห้า แปลงนะจะได้ปลูกผักหลายๆอย่างไว้กินนะครับ พอดินนะซับไปปุ๊บมันถึงเหมาะขนาดครับ มันถึงสีดำนะสีดำเหมาะขนาด ดินมันไม่ได้ค่อยได้ปลูกนะครับไม่ได้ค่อยได้ปลูกได้อย่างก็เป็นหญ้าเป็นอย่างก็เวลาเราตัดปุ๊บก็ทับถมกันไว้นะครับ มันก็เป็นปุ๋ยเนาะซับไปก็จะมีไส้ดมไส้เดือนนะครับ ขึ้นมา เต็มเลยนะครับ นี่ก็ซับเลยตากดินไว้ประมาณสักสองวัน วันสองวันนะครับ เพื่อกำจัดวัชพืชก่อนเนาะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยขึ้นแปลงนะครับ อ๋อเปลี่ยนมุมน้อยนะครับเอาแหมน้อยหนึ่งเนาะนี่จะได้ประมาณสักสามแปลงอยู่นะครับเราจะเอาสักสี่แปลง น่าจะได้อยู่ครับ เพิ่มน้อยหนึ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยช่วงบ่ายครับแดดก็เลยเริ่มร้อนๆน้อย ประมาณสักสองโมงนะครับ บ่ายโมงสองโมงเนี่ยลูกก็รับนะครับ แม่ก็ปั๊มนมอยู่นะครับ เราก็ได้เราก็ต้องมาทำตอนนี้นะครับ ตอนลูกรับบ้านนี้บ่ได้ยะนะครับยามลูกก็จะให้หาแหมมะเล่นด้วยปอเล่นด้วยปอจะเป็นนะครับต้องเล่นด้วยลูกเนาะ เราต้องหาเวลาว่างลักษณะนี้แหละครับ มาทำก่อน วันหยุดนี่ก็ต้องอยู่กับลูกเล่นอยู่กับลูกกับแม่นะครับ อ้าวก็กะเพราครับกะเพรามันเกิกเนาะเดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่นะครับกะเพรานี่โอ้ได้กิน ได้กินได้เนี่ยผัดกะเพรานี่หลายรอบแล้วครับ เดี๋ยวปลูกใหม่ครับเดี๋ยวปลูกรอขึ้นแปลงอย่างแรกเขาก็ปลูกใหม่ นี่ก็ห้องน้ำนะครับเนี่ยห้องน้ำมือน้ำมันไหลนะครับไหลลงไปพ่นเพื่อมันเข้าแปลงเนาะนี่ก็ จากนั้นเท่ากับเตรียมดินนะครับบกดินต่อเลยครับ ด้านนี้นี่เหมือนสีหาจะน้อยก็ลายเพ่นะผมว่านะ น่าจะได้ประมาณสักสามแปลง นะครับ น่าจะได้สามแปลง สามแปลงยังไงน่าจะได้อยู่สี่แปลงนี่หาจะบ่ได้ครับ กับโบกไปก่อนเนาะครับวันนี้นะ วันนี้ขอขึ้นบกให้มันแล้วก่อนครับ อิดขนาดนะครับวันนี้นะ <laughs> ใกล้แล้วนะครับ น้อยเดียว แขวนน้อยอยู่ลายเพ่มันผมครับไม่ได้ห่อดมีเก้าโก้ยมีอย่างบังอยู่ วันนี้จะเตรียมดินไว้ครับ เดี๋ยววันผูกนี่ผมเจ้ามานี่เขาจะขึ้นเขาจะขึ้นแปลงไว้ ใกล้แล้วครับใกล้จะแล้วละ โอเคครับซับซับซับตากดินไว้นะครับ ตากแดดไว้ เดี๋ยวผูกเขาคอยมาขึ้นแปลงต่อนะครับ ครับผมขอขอบคุณนะครับตีติดตามนะครับ ติดตามในการดูคลิปนะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจดูคลิปของผมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ผมขอบคุณครับ